นี่เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นมะละกอค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูจากมะละกอมาฝากค่ะ แต่จะบอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่มีความแตกต่างและเพื่อนๆเคยทานกันไหม ถ้ายังไม่เคยทานมาลองทำทานค่ะ ทำง่ายๆ ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างค่ะ ก็จะมีหมูเด้งแล้วก็มะละกอค่ะสำหรับเมนูนี้ให้ใช้มะละกออมเหลืองนะคะ แต่ไม่นิ่มไม่เละนะคะ จะยังคงความกรอบอยู่นะคะ เมื่อเราขูดออกมาแล้วจะเป็นสีส้ม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยปอกเปลือกมาเรียบร้อยแล้วมะละกอข้างในของเราเขาก็จะเป็นสีออกส้มอมเหลืองแบบนี้นะคะ แต่ไม่นิ่มและไม่เละค่ะ จะยังคงความกรอบและแข็งอยู่นะคะถ้าเราทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะนิ่มแล้วนะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำมาขูดเป็นเส้นเลยค่ะ เราจะไม่ขูดเส้นยาวนะ ให้เราขูดเส้นสั้นๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะยังกรอบอยู่นะนี่ เคี้ยวแล้วยังกรอบอยู่นะคะ ไม่นิ่มค่ะ เขาจะมีความหวานค่ะ เราจะได้มะละกอค่ะ ขูดให้ได้สี่ร้อยกรัมค่ะส่วนที่เหลืออุ๋ยก็จะนำไปทำแกงส้มเนาะ แล้วก็จะทำแค่เมนูนี้แค่สี่ร้อยกรัมค่ะ อย่าขูดเส้นยาวเกินไปนะคะ แล้ววันนี้อุ๋ยก็จะใช้เป็นหมูเด้งเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นหมูสับก็ได้ ใช้เป็นหมูเด้งแบบอุ๋ยก็ได้ สำหรับใครใช้เป็นหมูเด้งของอุ๋ยก็ปรุงไม่ต้องเยอะแล้วนะ เพราะรสชาติของหมูเด้งเขามีอยู่แล้ว ส่วนใครใช้เป็นหมูสับก็ให้ปรุงซีอิ๊วขาว เกลือน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาตินะ ส่วนตัวของอุ๋ยแล้วอ่ะคือหมูเด้งเขาจะมีรสชาติแล้ว และส่วนของมะละกออุ๋ยก็จะใช้เป็นมะละกอที่มีรสชาติออกหวานอยู่แล้วนะ ดังนั้นอุ๋ยก็จะไม่ปรุงอะไรเยอะเลยค่ะ ก็ให้ใส่หมูเด้งของเรานะลงไปเลยค่ะ อุ๋ยก็จะใส่สามร้อยกรัมนะ แล้วให้เราขยำเลยค่ะ แล้วเราจะใส่พริกไทยเล็กน้อยค่ะ ใครทำให้เด็กทานไม่ทานพริกไทยก็ตัดส่วนของพริกไทยได้เลยค่ะ เป็นเมนูทานง่ายๆ ทานได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ จะทานกับข้าวหรือจะทานเล่นก็ได้ค่ะ ให้เราขยำเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเค้าทุกอย่างนะเข้ากันแล้วค่ะ ให้เราใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ ห้าสิบกรัมนะ ตัวแป้งมันจะเป็นตัวช่วยยึดนะ ให้เขาเกาะติดกันค่ะ สำหรับใครที่ใช้เป็น หมูเด้งแบบอุ๋ยนะ เราก็ไม่ต้องใส่ไข่ละ แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นหมูสับอุ๋ยแนะนำให้ใส่ไข่สักหนึ่งฟองนะคะ เพราะไข่ไก่จะเป็นตัวช่วยทำให้หมูของเรานุ่มขึ้นค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าเมนูนี้ทำง่าย กินอร่อย กินเพลิน ใครจะเชื่อล่ะคะว่ามะละกอก็สามารถนำมาทำอาหารคาวได้ นี่ค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ เพราะว่ารสชาติของหมูเด้งเขามีอยู่แล้ว อุ๋ยก็จะไม่ปรุงเพิ่มแล้ว ให้เป็นรสชาติแบบอ่อนๆ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเตรียมค่ะ ซึ้งนะ เพื่อที่จะนึ่งค่ะ ให้เราปั้นเลยค่ะ ปั้นเป็นกลมๆนะ ลูกชิ้นมะละกอ เพื่อนๆหลายคน อาจจะยังไม่เคยทาน ลองทำทานดูนะคะ แล้วจะติดใจเลยค่ะ ให้เรานำมาปั้น อุ๋ยว่าอุ๋ยจะปั้นให้แบบก้อนกลมๆเล็กๆ พอดีคำดีกว่านะ ใครขี้เกียจปั้นก้อนใหญ่ๆได้เลย ใครไม่ขี้เกียจปั้นก้อนเล็กๆแบบอุ๋ย นี่เลยค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆเลยนะ ใช้มือเปล่านะ ล้างให้สะอาด จะปั้นง่ายกว่าการใส่ถุงมือนะ ในความรู้สึกอุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยปั้นกลมๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ ให้เราตั้งซึ้งเลยนะ แล้วเราก็นึ่งค่ะ เราจะนึ่งห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อครบห้านาทีค่ะ ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นมะละกอค่ะ อร่อยมีประโยชน์ วิตามินสูง ลูกชิ้นมะละกอค่ะ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ